สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญ อย่าปล่อยมันทิ้งๆขว้างๆ หากป่วยให้รีบสะสาง เพราะบางครั้งมันอาจไม่ทันก็ได้ กิฟต้องบอกแบบนี้ว่าสุขภาพเราค่อนข้างจะสำคัญ ซึ่งหลายคนมองและรู้แหละว่ามันสำคัญ แต่บางครั้งเราไม่มีเวลาในการดูแลตัวเอง ใครเป็นแบบนี้บ้างคะ ตื่นเช้ามารีบตื่นเช้าแต่งตัวอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ไปทำงาน กลับมาตอนเย็นเหนื่อยสลบสลายพักผ่อน บางครั้งไม่ได้ออกกำลังกาย รู้ว่าออกกำลังกายดี แต่ก็ไม่มีเวลาในการไปออก เพราะว่าเราเหนื่อยเราล้ากับการทำงานแล้วกลับมาก็พักผ่อน ตื่นเช้ามารีบรีบเร่งแต่งตัวไปทำงานอีก พอทำงานตอนเย็นตกค่ำกลับมาวนอยู่แบบนี้จนร่างกายตัวเองในบางครั้งมันแสดงออกถึงความผิดปกติแต่เรากลับไม่ใส่ใจ โดยเฉพาะสาวๆ กิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่านะ มีอยู่เคสเคสหนึ่งซึ่งเขาเป็นครู และกิ๊ฟเองก็เป็นครูเนาะ มีเคสหนึ่งเขาเป็นครู กิ๊ฟต้องบอกแบบนี้ว่าเขาอ่ะมีเลือดออกกระปิดกระปอยในบางครั้งที่ไม่ใช่รอบเดือนอยู่แล้ว คุณรู้ไหม เขาก็ไม่ได้ทำงานอยู่แบบนั้น ตื่นเช้ามาก็รีบไปทำงาน ใครที่เป็นครูอาจจะรู้ดีว่าตอนเช้าเราก็ไปรีบทำงาน เราไปรับโรงเรียนไปรับเด็กอย่างเงี้ย ต้องไปแต่เช้า ต้องไปตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง บางโรงเรียนไปเข้าเวรตั้งแต่หกโมงหรือหกโมงครึ่งเพื่อไปรับเด็กนักเรียนก่อนที่จะเข้าไปในโรงเรียน ฉะนั้นเราต้องรีบเร่งในตอนเช้าในการไปทำงาน มันอาจจะไม่เหมือนกับงานบางงานเป็นงานเอกชนอย่างเงี้ย เราอาจจะต้องไปแบบแปดโมงได้อย่างเงี้ย แต่บางงานเราต้องไปแต่เช้า แต่เหมือนโรงเรียนเช่นเดียวกันไปแต่เช้า และคุณรู้ไหมเมื่อปล่อยเด็กกลับมาสามโมงครึ่งบางโรงเรียนยังอยู่ถึงสี่โมงครึ่ง หรือบางคนทำงานล่วงเวลาจนถึงเนี่ยเขาไม่ได้ให้ค่า งานในล่วงเวลาในการที่จะจ่ายเบี้ยเพิ่มนะ ไม่เกี่ยว เขาไม่ได้ให้ตรงนั้น เราทำล่วงเวลาของเรา เพราะเรายังมีงานนอกเหนืองานสอน เราจะมีงานที่ต้องสะสาง งานเอกสารต่างๆ แผนกต่างๆ ที่ ที่ทางรัฐมอบหมายให้เราทำพูดง่ายๆ ฉะนั้นแล้วคนที่เป็นแบบเนี้ยเขาก็ทำ พอทำกลับมาค่ำ พอกลับไปบ้านก็ค่ำแล้ว อาบน้ำแต่งตัวกินข้าวนอนอย่างเงี้ย ก็ไม่มีเวลาที่จะไปออกกำลังกายหรืออะไรด้วยซ้ำ พอตื่นเช้ามาก็รีบเร่งเหมือนเดิม ก็ไปทำงานเหมือนเดิม วนอยู่แบบเนี้ยเดือนสองเดือนสามเดือนเป็นแรมปี จนพี่คนหนึ่งเขาอายุประมาณห้าสิบกว่าแล้ว เออ เขามีเลือดออกกระปิดกระปอย แต่เขาไม่ได้บอกใคร ไม่ได้บอกให้ใครรู้ และสุดท้ายเขาก็วนทำงานอยู่แบบนี้ ไม่มีเวลาในการไป พบแพทย์ด้วยซ้ำ คุณอย่าคิดว่าสวัสดิการของภาครัฐแล้วมันดี ที่ต้องบอกแบบนี้ในบางครั้งเราก็ต้องมีจำนวนครั้งในการลา เพราะถ้าเราลาแบบสุรุ่ยสุร่าย หัวหน้างานเขาจะมองเราไม่ดี และมันจะมีผลต่อการพิจารณาในการประเมินเลื่อนขั้นเงินเดือน สำหรับของครูนะ พี่คนนี้เป็นคนหนึ่งเป็น เป็นเคสครูและสุดท้ายผ่านไปสี่เดือน มาพบเจอสุดท้ายเขามีอาการหนักมากขึ้นแล้วน้ำหนักลดแล้วก็กลับบ้าน ก็ตัดสินใจลาหนึ่งครั้งไปพบแพทย์ แต่คุณรู้ไหมว่าสายเกินไปแล้ว เขาเป็นมะเร็งปากมดลูกค่ะ เออ แล้วอยู่ในระยะที่สี่ ซึ่งมันสายเกินไปแล้วคุณรู้ไหมว่ากว่าจะไปทำให้มันดีขึ้นอ่ะมันยากแล้วนึกออกไหมแต่ตั้งแต่เดือนสองเดือนแรกที่มีอาการเลือดออกกระปิดกระปอยแต่เขาไม่ตัดสินใจดูแลตัวเองยังคงทำงานอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่ไปหาหมอเพราะไม่อยากลาไม่อยากเสียจำนวนครั้งจำนวนลาไปเพราะว่าของครูเองมันจะมีจำนวนครั้งและกิ๊บก็เชื่อว่าในหลายในงานหน่วยงานก็แล้วแต่เวลาเราลาเองเราจะมีจำนวนครั้งในการลาจะมีผลต่อการประเมินต่างๆถูกต้องไหมฉะนั้นนี่ก็เป็นเคสเคสหนึ่งที่เขาก็จากโลกใบนี้ไปแล้วผ่านไปประมาณหนึ่งเดือนเท่านั้นคุณรู้ไหมหลังจากที่รู้ว่าตัวเองเป็นมะเร็งปากมดลูก ผ่านไปหนึ่งเดือนเขาก็จากโลกใบนี้ไปแล้ว น่ะที่กิ๊บบอกว่ามันอาจจะสายเกินไปแล้วมันไม่ทันแล้วก็ได้ฉะนั้นอย่านิ่งนอนใจใครที่มี อาการผิดปกติเกี่ยวกับผู้หญิงเรามันเป็นโรคไม่ได้ไกลตัวเลยมันคือใกล้ตัวเอามากๆอยากให้หันมาดูแลตัวเองจริงๆอย่างที่เคสพี่คนนี้ถ้าเขาดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆอาจมีการผ่าตัดหรืออื่นใดอาจจะมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อีกนานไปก็ได้แต่เขาเลือกที่จะไม่หันมาดูแลตัวเองเขาเลือกที่จะมุ่งมั่นทำแต่กับงานพักผ่อนทำงานพักผ่อนไม่สนใจว่าตัวเองจะยังไงก็ทำอย่างเต็มที่บางครั้งเราหลงลืมตัวเองไปหรือเปล่า ฉะนั้นการที่คุณจะทำงานได้เต็มที่อ่ะกิ๊บอยากให้คุณหันมาดูแลตัวเองเพื่อสุขภาพตัวเองแข็งแรงแล้วคุณได้เอาร่างกายเนี้ยทำงานได้เต็มที่อย่างมีประสิทธิภาพไม่ดีกว่าเหรอดีกว่าคุณทำทั้งทั้งที่ร่างกายคุณป่วยอยู่เมื่อไหร่ที่คุณป่วยรีบไปพบแพทย์แล้วทำให้ตัวเองร่างกายแข็งแรงแล้วคุณก็ค่อยทำงานในแต่ละวันอย่างที่คุณตั้งใจไม่ดีกว่าเหรอคุณได้ทั้งงานคุณได้ทั้งสุขภาพถ้าคุณหันมาดูแลตัวเองแต่ถ้าคุณทำแต่งานงานงานแล้วไม่สนใจตัวเองวันหนึ่งจากโลกนี้ไป ไอ้สิ่งที่ทำไว้อะมันก็ไม่ได้มาช่วยอะไรคุณกีต้องบอกแบบนี้ฉะนั้นแล้วทำวันนี้ให้ดีที่สุดหันมาดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเองสุขภาพแข็งแรงด้วย ควบคู่ไปกับการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะเมื่อสุขภาพคุณดีงานคุณก็ออกมาดีแต่ถ้าสักสุขภาพคุณแย่งานที่ทำไปก็อาจจะเพื่อแค่ส่งอ่ะบางครั้งก็ไม่ได้ดีที่สุดฉะนั้นกิฟอยากจะเน้นให้สาวๆหลายคนหันมาดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองกันมากๆนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ